วิธีรับมือ กับหัวหน้าที่มีอคติกับเรา ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนหัวหน้าก็ไม่เคยเปิดใจช่างหัวหัวหน้ามันนะ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เลยทำดีต่อไปมันจะไม่เห็นเดี๋ยววันหนึ่งคนที่สูงกว่ามันก็จะเห็น เราจำไว้นะความดีเมื่อมันทนต่อการพิสูจน์แล้วมันปิดบังไม่ได้ความดีอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อแสงตะวันขึ้นฉาดฉายแล้วความมืดจะทนอยู่ไม่ได้มันจะดับสลายหายไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามมีคนพยายามปิดบังซ่อนเร้นความสามารถเราไม่เป็นไรอดทนไปเดี๋ยววันหนึ่งความสามารถนั้นจะแตกกระจายออกมาเองมันอยู่แค่ระยะเวลาตามหลักเหตุหลักผลว่าเมื่อไหร่มันจะมาเท่านั้นเองขอให้เรามั่นใจในตัวนี้ เหมือนอาจารย์อ่ะอาจารย์ทนทำเรื่องแบบนี้มาตลอดสองปีเต็มสองปีเต็มเนี่ยจะไม่เคยหยุดทำเลยแม้แต่วันเดียวไม่มีวันหยุดแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์แม้แต่อาจารย์ป่วยอาจารย์ก็ยังลุกขึ้นมาไลฟ์สด ในเวลาใดมันมันมันไหวก็จะลุกขึ้นมาไลฟ์สดในเวลานั้น เที่ยงวันถึงสี่โมงเย็นต่อเนื่องสี่ชั่วโมงทุกวันตลอดระยะเวลาสองปีเต็มจนวันหนึ่งไอ้ตัวความจริงเนี่ยที่อาจารย์พยายามบอกสอนมาตลอดมันทนต่อการพิสูจน์แล้วมันก็แตกกระจายออกมาจนวันเนี้ยทุกคนรับรู้ทุกคนรู้จักอาจารย์ทุกคนรู้ว่าอาจารย์สอนอะไรมันกระจายออกมาของมันเองในสิ่งที่เราทำวันหนึ่งมันจะประกาศออกมาของมันเองแม้ทุกคนพยายามจะปิดบังซ่อนเร้นอาจารย์นะพวกที่มีผลกระทบกับอาจารย์พยายามจะปิดบังแต่สิ่งที่มันพยายามปิดบังอ่ะมันกลับกลายเป็นเหมือนเอาอาจารย์ออกมาประกาศอ่ะเวลามันยิ่งด่าอาจารย์อ่ะคนเข้าไปเห็นมันด่ามันก็ยิ่งมีคนแอนตี้เขาว่าเออที่มึงพูดไม่มีเหตุผลเลยที่อาจารย์พูดเนี่ยมีเหตุผลมากกว่าคนมันยิ่งเห็นชัดเจนอ่ะเหมือนยิ่งด่าอาจารย์ก็ยิ่งทำให้อาจารย์ดังขึ้นเรื่อยๆยิ่งประกาศศักดาอาจารย์ในความพูดความเห็นตามหลักนี้ว่าเป็นหลักที่ถูกต้องแล้วคนยิ่งพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลเขายิ่งมองชัดว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมีเหตุผลสิ่งที่คนอื่นพูดเนี่ยเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อยสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยเปรียบเหมือนแสงตะวันเพราะอาจารย์พูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเห็นไหมมันไม่มีใครสามารถประกาศได้มันไม่มีใครสามารถปิดบังซ่อนแร้นแสงอันสว่างได้ไม่มีไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าแสงตะวันคือความจริงนั้นมันจะประกาศชัดเจนเสมอมันจะล้างเอาความเห็นผิดออกไปหมดเสมอเพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรทนต่อการพิสูจน์ทนทำไปจะอีกกี่ปีแสนปีจะไม่ถึงแสนปีนะจะอีกกี่ปีก็ตามวันหนึ่งไอ้การกระทำเนี่ยมันจะทนต่อการพิสูจน์อดทนไปเถอะวันหนึ่งเมื่อผลมันออกมามันจะเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วเราจะมีความภูมิใจจากผลของการกระทำนั้นอย่างยิ่งอดทนให้ได้ อดทนคือหนึ่งในความเพียรในการใช้ชีวิต เราอดทนต่อการมีลูกตลอดกี่ปีเราก็มันจะโตเราอดทนเช็ดข้าวเลี้ยงข้าวอาบอาบน้ำกินข้าวป้อนข้าวใส่เสื้อผ้ากี่ปีกว่ามันจะโตดูแลตัวเองได้จนกว่าเราจะหายเหนื่อยใช้ความเพียรกี่ปีแล้วเมื่อความเพียรมันดีจนลูกเรามันออกมาดีเติบโตดีเรียนเก่งขยันขันแข็งทำมาหากินรักเราเป็นประโยชน์ต่อสังคมภูมิใจนะภูมิใจนั่นคือการอดทนต่อการเพ่งพิสูจน์นั่นคือการเพ่งพิสูจน์ที่เราเลี้ยงลูกออกมาอย่างดีเห็นไหมความอดทนมันมีผลเสมอดังนั้นขอให้เราอดทนไว้วันหนึ่งผลของการอดทนและการกระทำนั้นจะทนต่อการพิสูจน์แล้วมันจะเปิดเผยออกมาวันนั้นแหละจะเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุดไม่ต้องไปทำอะไรทำที่ตัวเองเพียงอย่างเดียวอดทนอย่างเดียว